สวัสดีค่ะ มาพบกันใน IT24 ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee นะคะ คุณผู้ชมคะ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เทคโนโลยีต่างๆ พัฒนาขึ้นได้ แล้วก็ให้เราได้ใช้กันอย่างสะดวกสบาย ก็คือไฟฟ้านะคะ วันนี้เอิญพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่การไฟฟ้านครหลวงค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีที่จะเชื่อมโยงการไฟฟ้านครหลวงกับผู้ใช้อย่างเราๆให้เข้าถึงกันมากขึ้น มาทำความรู้จักกับ MEA Smart Life เพื่อชีวิตที่สะดวกยิ่งขึ้นกันค่ะ และตอนนี้เอิญก็อยู่กับคุณสารนิตอังสุสิงห์ท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่มาที่ไปของแอป MEA Smart Life เนี่ยนะคะ ทางกฟน.มีแนวคิดยังไงคะ
เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยไลฟ์สไตล์ของประชาชนเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะฮะคนก็อยากจะชำระผ่านมือถือเพราะไม่อยากจะฝ่าการจราจรติดขัดไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การไฟฟ้าก็ควรจะให้บริการผ่านมือถือบ้างนะครับ
เห็นว่าตอนนี้เนี่ยทางกฟน.เนี่ยก็มีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
ครับ
MEA Smart Life ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ทำมาตั้งแต่ปี 2556 นะคะ ก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆที่แตกต่างจากเดิมบ้างคะ
ฟีเจอร์ใหม่ๆคือเราจะมีการแจ้งเตือน
ค่ะ
ว่าตอนนี้ครบกำหนดแล้วสามารถดูย้อนหลังได้นะฮะเผื่อท่านจะเทียบว่าเอ๊ะค่าไฟเดือนนี้มันแพงกว่าเดือนที่แล้วหรือเปล่า
อืม ค่ะ
เราสามารถดูย้อนหลังได้6เดือนโดยแสดงเป็นกราฟให้ท่านเห็นง่ายๆนะฮะใช่ครับ
โอ้อันนี้ดูง่ายเลย จะได้มาช่วยกันประหยัดไฟได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ อยากจะโชว์นิดนึงแบบนี้นะฮะ
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
เอ๊ะอันนี้ค่าไฟที่บ้านท่านสารนิตหรือเปล่าคะ <laughs>
ค่าไฟที่บ้านผมเองครับใช่ครับเชื่อหนึ่งที่เราเสนอขึ้นมาใหม่ก็คือการชำระเงินผ่านมือถือนะครับเมื่อก่อนนี้อาจจะต้องไปชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่าธนาคารต่างๆนะฮะตอนนี้เราสามารถชำระผ่านมือถือได้แล้วทะเบียนบัตรเครดิตไว้ในมือถือนี้เราก็จะสามารถชำระผ่านบัตรเครดิตได้เลย
ค่ะ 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 และในอนาคตมีแผนการที่จะพัฒนา MEA Smart Life ยังไงต่อไปคะ
ตอนนี้เรากำลังจะทำการเชื่อมต่อกับมิเตอร์แบบใหม่ของเรานะคือมิเตอร์
อ๋อ
AMR
ค่ะ
Automatic Meter Reading ซึ่งจะใช้กับ พวกธุรกิจอุตสาหกรรมซึ่งเป็นมิเตอร์ขนาดใหญ่
อืม ค่ะ
เราจะให้เขาสามารถอ่านข้อมูลของการใช้ไฟ ได้ใกล้เคียงกับเรียลไทม์ก็จะทำให้เขาสามารถวางแผนการใช้ไฟได้แอปพลิเคชัน MEA Smart Life นี่ก็เป็นแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์มากนะครับ
ค่ะ
ท่านสามารถทำทุกอย่างได้เลยตั้งแต่ขอใช้ไฟฟ้านะฮะแจ้งไฟฟ้าขัดข้องรถชนเสาเราก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้หน่วยงานของการไฟฟ้าในการไฟฟ้าก็จะไปซ่อมแล้วโดยมีแผนที่ขึ้น
ค่ะ อืม
ที่การไฟฟ้าเราก็จะเห็นแผนที่ณจุดที่แจ้งทันทีก็ขอเชิญชวนประชาชนโหลดนะครับเพื่อเอาไปใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android ครับผม
แอป MEA Smart Life นี้ใช้งานยังไงไปดูกันเลยค่ะ แค่ดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือ เปิดขึ้นมาแล้วก็ลงทะเบียนใส่ข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์มือถือและหมายเลขบัตรประชาชนหรือหมายเลขหนังสือเดินทาง จากนั้นไปที่หน้าเมนูหลัก กดเพิ่มเครื่องวัด แล้วใส่ข้อมูลต่างๆบนใบเสร็จที่การไฟฟ้าระบุให้มา เพียงเท่านี้ก็จะเห็นประวัติในการใช้ไฟฟ้าของเราเป็นกราฟที่มองเห็นแล้วเข้าใจง่าย ดูย้อนหลังได้ด้วยค่ะ นอกจากจะจ่ายค่าไฟ แจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้องที่ส่งตรงถึงช่างกันแล้ว ยังมีการประกาศแจ้งเตือนต่างๆ โดยเฉพาะประกาศดับไฟฟ้า อันนี้สำคัญจริงๆนะคะ เราจะได้วางแผนชีวิตกันล่วงหน้าได้ แล้วก็ยังแจ้งเตือนกิจกรรมพิเศษพิเศษ และขอร่วมกิจกรรมได้ง่ายๆผ่านแอปค่ะ อย่างเช่นช่วงหน้าร้อนการไฟฟ้านครหลวงก็มีโครงการล้างแอร์ลดโลกร้อน ก็ขอสมัครร่วมกิจกรรมผ่านแอปได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้อะไรๆก็ใช้ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะคะ อย่างเช่นแอป MEA Smart Life ที่นอกจากจะใช้จ่ายค่าไฟได้แล้ว ก็ยังรายงานสถานการณ์แจ้งเหตุต่างๆ แถมส่งตรงไปยังช่างด้วยค่ะ โหลดติดมือถือไว้เพื่อชีวิตที่สะดวก ง่าย แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมยังดูกันได้ที่ it24hrs.com สวัสดีค่ะ
ลิงก์ผู้นำระบบสายสัญญาณมาตรฐานอเมริกา
4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ